สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูผักที่ปลูกไว้ในน้ำในรองกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีผักคันช่องนะคะ นี่ออกดอกสีเหลืองสวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นคันช่องนะคะ เขาก็จะเอาใบก้านเนี่ยไปกินกันนะไปต้มจิ้มน้ำพริก ยิงก้านเนี่ย ก้านใบที่อ่อนๆแบบนี้เอาไปกินได้นะคะ แล้วก็ก้านดอกแบบนี้ ก็กินได้ดอกสวยด้วยค่ะ ปลูกประดับนี่สวยงามมากๆเลย ก็มีเตยด้วยนะคะในนี้ เตย แล้วก็จะมีผักแพรวนะคะนี่ อันนี้ก็ผักบุ้งก็มีค่ะนี่ค่ะ และในนี้ก็จะมีผักบุ้งจีนนะ น่ากินมากๆผักบุ้งจีน ที่เห็นดอกสีม่วงนี่ก็คือผักตบนะคะ ผักตบก็จะดอกสีม่วง นี่ ที่บ้านเรียกผักตบอะแต่ไม่รู้ผักตบไม่ใช่อย่างผักตบที่ลอยในตามน้ำนะแต่เป็นใบเขาแบบนี้ค่ะ หายากแล้วนะคะรุ่นนี้ เป็นไม้น้ำค่ะ นอกจากมีผักบุ้งไว้กินนะ มีผักตบไว้กิน เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกินนะ ก็ยังมี โดนใบแล้วเหี่ยว เดี๋ยวเขาจะหุบหุบหุบเริ่มหุบแล้ว อันนี้เป็นผักกระเฉดนะคะ ไม่ใช่ <laughs> นี่เขาหุบแล้ว ขี้อาย นี่ อันนี้เป็นผักกระเฉดนะคะ เอาไปกินได้ค่ะ ก็เวลาแม่เอาไป ต้มผักนะคะเอาก็เอาผักกระเฉดไปด้วย ถึงจะมีเล็กๆน้อยๆก็เพิ่มสารอาหารให้กับร่างกายนะคะ นี่ ในนี้ก็มี3อย่าง4อย่างนะ ในนี้ แต่ที่จะบอกก็คือผักบุ้งเนี่ยอวบมากๆเลยเนี่ยใบยอดนะคะ อันนี้ เอามาจากที่เวลาร้านก๋วยเตี๋ยวนะเขา ซื้อผักบุ้งมาทำพวกเย็นตาโฟพวกใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปขอก้านเข้ามานะเอามา แล้วก็เอามาปักลงดินก็ เป็นนะคะเนี่ยค่ะ ลามมานี่แล้วนะคะนี่ ยอดนี่ขาวอวบมากๆเลยเป็นผักบุ้งแก้วนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วของจริงไม่ต้องไปซื้อ ไปหานะ ก็ หาเอามาปลูกกันเองแบบนี้ดีกว่าค่ะเพราะไม่ต้องซื้อเม็ดบางทีซื้อเม็ดมาเป็นผักบุ้งอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ค่ะ งามอวบ อวบงามจนจะเริ่มมีเพลี้ยละ ใบเริ่มหงิกๆแบบนี้แปลว่าเริ่มมีแล้วนี่ไง มีจริงๆนะคะนี่ เนี่ยค่ะเหลืองๆเห็นไหม เริ่มมีเพลี้ยอ่อนนะมากิน เดี๋ยวต้องจัดการค่ะ ข้างล่างก็จะน้ำก็จะแบบ ใส่เป็นพวกแหนลงไปด้วยนะคะเพราะแหนตัวนี้จะช่วยเพิ่มสารอาหารให้กับดินด้วยนะนี่ค่ะ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้นะคะ ปลาหางนกยูงเนี้ยก็เลี้ยงได้เลยนะคะ ก็มีแหน่ด้วย ข้างบนก็เลี้ยงไม้ดอกประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียการปลูกนะคะ ปลูกผักกันในรองน้ำ โดยที่เราไม่ต้องง้อดินนะ มีน้ำเราก็สามารถที่จะปลูกผักกินได้นะ ถ้าเรารู้จักหามาปลูกไม่อดตายค่ะ ก็ลองหาผักแบบนี้มาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ